สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัวกล่อง Smart Key ของไอ้ Click ร้อยหกสิบ ไอ นี่ครับ เป็นกล่องศูนย์แท้เลย ตัวนี้เป็นกล่อง Smart Key ตัว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด pin เป็นปลั๊ก ยี่สิบเอ็ด pin นะครับ นี่ตัวนี้ นี่ครับ จะเป็นปลั๊ก ยี่สิบเอ็ด pin แล้วก็ตัวรีโมทสองปุ่ม นี่ โอเค ส่วนตัวนี้ก็เป็นชุดสายไฟนะครับผม เป็นปลั๊ก ตัวนี้เอ่อเราจะกด กดตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะกดตัวนี้เหมือนในที่ปุ่มสตาร์ทมือ กดเปิดตัว Smart Key จากนั้นก็จะเป็นไฟเลี้ยว โอเค เดี๋ยวใส่กล่องอ่า ตอนนี้โหมดรีโมทเป็นสีแดงอยู่นะครับ สังเกตว่าจะกดไม่ได้ ลองเปิดสีเขียวดู โอเค ปั๊บ นี่ ปิด โอ้ไฟเลี้ยวโคตรจ้า หรือกดตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หมุน อ่า ตัวไฟสีน้ำเงินนี้ จะเป็นเหมือน อ่า รูปกุญแจอยู่หน้าปัดรถนะครับ อ่า ก็คือเมื่อเปิดมันจะไม่ดับ ถ้ามันกระพริบแสดงว่าตัวรีโมทนั้นแบตเตอรี่อ่อนนะครับ ตัวไฟสีน้ำเงินก็คือแทนมันจะเป็นไฟรูปกุญแจอยู่หน้าปัดรถ โอเค อ่า มันไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าไม่ได้ต่อตัว บัซเซอร์ของ ของตัวกล่อง โอเค อันนี้กันขโมย ถ้าโดนกล่องปั๊บ รถก็จะร้อง อ่า ปั๊บ ล็อกคอ หรือเปิดตัวนี้ก็ได้ โอ้ไฟเลี้ยวจ้ามาก เพิ่งต่อเสร็จใหม่ๆเลย ตัวนี้ ลองเทสดู ก็ถ้ากรณี กุญแจหาย เราก็สามารถ จะกดกดตัวนี้ค้างไว้ หรือตัวนี้ค้างไว้ก็ได้ครับ เหมือนเหมือนตัวรถเลยครับ ก็คืออันนี้เปิดเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็กดค้าง แล้วก็จะเข้าสู่โหมดของ ให้ใส่รหัส เราลองมาใส่รหัสดูปุ๊บ กดหนึ่งครั้ง รหัสตัวแรกเป็นศูนย์ แล้วก็ปล่อยว่างไว้ ที่สองก็เป็นหก สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ รหัสยาวมาก ยาวจริง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่ ห้า โอ้ เกือบลืม นึกว่าเป็นตัวสุดท้าย โอเค ตัวสุดท้าย สอง สาม สี่ โอเค ปั๊บ นี่ไง เปิดได้ อ่า กรณีกุญแจ กุญแจหาย อ่า แล้วเราก็ใส่รหัสฉุกเฉิน เพื่อที่จะขับต่อไป โอเค หรือ หรือเพิ่มดอกกุญแจก็ได้ แต่อันนี้จะเป็นกรณีกุญแจหายนะครับ แต่ถ้าเพิ่มดอกกุญแจจะมีตัวปลั๊กอยู่ ผมได้ทำปลั๊กไว้แล้ว นี่ครับ ปลั๊กตัวนี้ ก็คือต่อ ต่อเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่ แล้วก็ ทำให้เป็นรีโมท สีแดงแล้วก็สีเขียว อ่า เป็นการเพิ่มดอกรีโมทนะครับ แต่เมื่อกี้เป็นการ เอ่อ รีโมทหาย สตาร์ทแบบฉุกเฉิน โอเค เมื่อไม่ใช้ก็กดค้างไว้ ก็ดับ ปั๊บ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครสนใจชุดนี้ก็ลองติดต่อมาได้นะครับ อ่า ตอนนี้เป็นตัว ตัวเทสนะครับ แต่ถ้าใครสนใจจริงๆอยากได้เป็นตัว ยี่สิบเอ็ด พิน ตัวนี้ก็จะทำการต่อให้นะครับ ก็ ลองทักมาดูครับ อ่า ก็ จบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ